ครับปอจาก Singha Drift Team ครับ เมื่อวานนี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยกับคาบตะครับ หลังจากอุบัติเหตุนั้นก็ไม่ได้ออกมาซ้อมอีกเลย จนกระทั่งเมื่อคืนน่าจะทำการซ่อมเรียบร้อยแล้ว run นี้ครับเป็นการ qualify run แรกของปอ Singha Drift Team ครับ และในปีนี้ปอก็ได้นำเพื่อนร่วมทีมครับอย่างโอลิเวอร์ครับ มาร่วมทีมด้วยครับจากเอสโตเนียครับ โอ้เป็นนักแข่งจาก Drift Master ฝีมือนี่เรียกได้ว่าระดับ top ของยุโรป เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ เริ่มต้นแล้วครับ ปอ Singha Drift Team ออกมาแล้ว
ลายในสนามนี้ครับ ย้อนลายกับปีที่แล้วครับ
โอ้สวยครับ
แหมเปิดวงแรกมาได้ดีครับสำหรับปอ นี่คือ apex ท้ายอีกหนึ่งอันครับ แล้วก็มี apex ท้ายที่ 3
แหมออกท้ายไปหน่อยออกเร็วไปหน่อยนึง
ตรงนี้ครับพี่จิมมี่ครับลายมันขึ้นเนินครับ แล้วก็เข้าทางตรงครับ
โอ้เปิด angle ตรงนี้
โอ้ยแม่ออกเร็วไปหน่อยครับ
แหม หัวจิกในครับ
แล้วลูกสุดท้ายโอ้ย
โอ้ ย
เข้ามาลึกเทียวครับ
<laughs>
โอ้ run แรกของปอครับ